สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันเสาร์ที่ สามสิบ ธันวาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันเสาร์นี้มีมาฝาก สี่ อี พี สี่ ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สาม เป็นตัวมากที่สุดเน้นสุดตัวที่สาม ในการพบกันระหว่างแอสตันวิลล่ากับเบอร์ลี่ ห้ามพลาดในประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลส่งพูดูแฮนดิแคปครับแอสตันวิลล่ากับเบอร์ลี่ แข่งขันกันตอนสี่ทุ่มแอสตันวิลล่าต่อลูกครึ่งลบห้า ไม่แปลกนะครับที่วันนี้แอสตันวิลล่าจะต่อราคามาแพง เพราะว่าผลงานเกมในบ้านของแอสตันวิลล่านั้นดุดันเร้าใจ ทีมใหญ่มาเยือนยังไม่รอด นะ แม้เกมล่าสุดเกมเยือนจะออกไปพลาดท่าแพ้แมนยู สามสอง แบบ ไม่น่าแพ้ ไม่น่าเชื่อว่าจะแพ้ นะเพราะนำไปก่อนถึง สองศูนย์ วันนี้มาลงเล่นในบ้านก็ดูเหนือกว่าแหละครับแอสตันวิลล่าตอนนี้อยู่อันดับที่สามของตารางนะ มีอยู่ สามสิบเก้า คะแนน ก็ตามหลัง อันดับที่สองอาร์เซนอลอยู่ที่แต้มเดียว สี่สิบ อาร์เซนอลมี สี่สิบ ลิเวอร์พูลมี สี่สิบสอง จ่าฝูง เบอร์ลี่เบอร์รี่ยังเป็นรองบ๊วยมีอยู่ สิบเอ็ด คะแนนนะครับ หนีตกชั้นต่อไป ผลงานห้าเกมหลังสุดของแอสตันวิลล่าชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่ง กำไรสองเกมขาดทุนสามเกม ส่วนฟูลแลมผลงานห้าเกมหลังสุดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สาม กำไรสองเกมขาดทุนสามเกม นะ ในขณะที่การเจอกัน ห้าครั้งหลัง ปรากฏว่าแอสตันวิลล่าชนะไปได้สองครั้ง เบอร์ลี่ชนะหนึ่งครั้งแล้วก็เสมอกันไปสองครั้งนั่นเอง นี่คือข้อมูลพื้นฐานของแอสตันวิลล่ากับเบอร์ลี่ ในขณะที่ตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย วันนี้เจ้ามาแบบเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์มากๆวันนี้เจ้าสี่ต่อหนึ่งปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องจังหวัดแอสตันวิลล่า ทีมที่ว่ากันว่าในบ้านนั้นแข็งแกร่งเหลือเกิน ทีมใหญ่มันยังไม่รอดแต่วันนี้เจ้าปรับราคาเพิ่มขึ้นให้เฉยเลยถึงสี่ราย ไม่กลัวทีมแอสตันวิลล่าไซงั้น แต่ในขณะเดียวกันช่องเสมอกับถูกปรับราคาลดลงห้ารายครบถ้วน ช่องทีมเยือนเบอร์ลี่ถูกปรับลดลงสี่ต่อหนึ่งราย ภูมาเชื่อโอกาสเสมอกับโอกาสของทีมเยือนนะ แฮนดิแคปในราคาลูกครึ่งลบห้า ปรากฏว่าเจ้าทั้งห้าราย ไม่กลัวทีมเจ้าบ้านมาต่อเลย ปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมด ในขณะที่บอลเบอร์รี่ทีมรองบ๊วย ปรับลดลงสี่เพิ่มขึ้นหนึ่ง เพราะนั้นวันนี้ทั้งผูแต่แฮนดิแคป เลือกยืนอยู่กับ เบอร์ลี่ทีมเยือนนะ มา มาแบบเซอร์ไพรส์เล็กๆเหมือนกันให้รองเบอร์รี่ทีมเยือน เมื่อเจ้ากล้าให้ลอง เราก็กล้าสวนครับ สวนรองเบอร์รี่ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สาม ใน อี พี สาม ประจำค่ำคืนวันเสาร์นี้ครับ สวนลองเบอร์รี่ ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สี่ ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนขอบพระคุณมากๆครับ